มหาสงครามเผ่าพันธุ์ชื่อตอน วิกฤตการณ์เขาสายฟ้า ปฐมบทตุรเทพวานากิบความมืดมิดเหนือยอดเขาไกรลาสเทียม Introduction The Darkness การครั้งหนึ่ง ในดินแดนที่สมดุลแห่งธรรมชาติคือทุกสิ่ง บัดนี้ท้องฟ้าเหนือยอดเขาไกรลาสเทียมกลับมืดมิดผิดธรรมชาติ นี่ไม่ใช่พายุธรรมดาครับท่านผู้ชมแต่มันคือลางร้ายแห่งการล่มสลาย บนยอดเขาสูงเสียดฟ้านั้นพญาครุฑเวหาจอมราชันผู้บิดเบี้ยวกางปีกเหล็กสีทองดำอันน่าสะพรึงกลัวปกคลุมทั่วผืนฟ้า เป้าหมายของมันไม่ใช่แค่การทำลายล้าง แต่คือการควบคุม ในกรงเล็บอันแหลมคมของมัน คือกรงขังพลังงานสายฟ้าทมิฬที่จองจำ วายุอัศนี ลิงน้อยผู้ถือครองพลังแห่งสายฟ้าเอาไว้ พลังบริสุทธิ์กำลังถูกสูบออกไปเพื่อสร้างมหาพายุ ที่จะกวาดล้างทุกเผ่าพันธุ์ให้สิ้นซาก เสียงร้องของวายุอัศนีแผ่วเบาลงทุกที ความหวังของโลกกำลังริบหรี่ แต่ในวินาทีที่โลกกำลังจะยอมจำนน ปาฏิหาริย์ได้บังเกิดขึ้น ไม่ใช่จากฟากฟ้าแต่จากความสามัคคีบนพื้นพิภพ การปรากฏตัวหนึ่งใบหน้าจตุรวิถี The Arrival The Design และนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ การปรากฏตัวของเหล่าผู้พิทักษ์ที่โลกเฝ้ารอ กองทัพตุรเทพวาน ท่านผู้ชมครับ สังเกตที่ใบหน้าของพวกเขาให้ดี นี่คือความอัศจรรย์แห่งพันธุกรรม โครงหน้าคิ้วคางและแววตาที่มุ่งมั่น เหมือนกันราวกับพิมพ์เดียว นี่คือเครื่องยืนยันว่าพวกเขาคือพี่น้องคือจิตวิญญาณเดียวกันที่แบ่งภาคมาจุด แต่สิ่งที่แยกพวกเขาออกจากกันคือ วิถีแห่งธาตุที่สะท้อนผ่านสุดยอดชุดเกราะไทยจอมยุทธประยุกต์ที่วิจิตรบรรจง ทางซ้ายสุดพสุธาธาตุดินเศร้าดูความหนาหนักนั่นสิครับ เกราะศิลาแลงแกะสลักลวดลายกนกเครือเถาที่ดูโบราณ และขลังราวกับยกกำแพงวัดมาสวมใส่ สนับมือหินขนาดใหญ่ พร้อมจะบดขยี้ทุกอย่าง ถัดมาคือนาทีธาตุน้ำเศร้างดงามและลื่นไหล ชุดเกราะเกล็ดปลาสีครามโปร่งแสงที่มีการประดับลวดลายฟองคลื่นแบบจิตรกรรมฝาผนังพริ้วไหวราวกับสายน้ำมีชีวิต ทางขวาวายโยธาตุลมเศร้ารวดเร็วและอิสระ เขาไม่ได้สวมเกราะหนัก แต่เป็นชุดผ้าไหมไทยทอลายเมคาที่บวิวชายผ้าสะบัดไหวตลอดเวลาพร้อมมีดสั้นคู่ทรงกริชที่คมกริบ และตรงกลางอัคคีธาตุไฟเศร้าร้อนแรงที่สุด เกราะสีชาติประดับลวดลายกนกเปลืองที่บ่า และอกเปลวไฟที่ลุกโชนจากชุดไม่ใช่เอฟเฟกต์แต่คือพลังงานดิบที่พร้อมเผาผลาญ สี่ธาตุสี่สไตล์แต่หัวใจเดียวกัน ศึกนี้ระเบิดเถิดเทิงแน่นอน การปะทะยกที่หนึ่งปรัชญาแห่งการตั้งรับ Battle Phase 1 Defensive Philosophy พญาครุฑไม่รอช้า มันคำรามก้องก่อนจะสลัดขนปีกเหล็กนับพันเล่มพุ่งลงมาดั่งห่าฝน ถ้าโดนเข้าไปคือร่างพรุนแน่นอน แต่ดูนั่นพสุธาก้าวออกมาข้างหน้า กระทืบเท้าลงพื้นเต็มแรงอึ่งกำแพงหินศิลาไทยโบราณงอกเงยขึ้นมาจากพื้นดินรับการโจมตีทั้งหมดไว้ได้ เสียงกระทบดังสนั่นหวั่นไหว นี่แหละครับพลังแห่งธาตุดิน สอนให้เรารู้จักความหนักแน่นและอดทน เมื่อรากฐานชีวิตมั่นคงไม่ว่าพายุ หรืออุปสรรคใด ๆ ก็ไม่อาจทำให้เราสั่นคลอนได้ ในขณะที่ครุฑกำลังงุนงง นทีใช้จังหวะนี้ เคลื่อนไหวด้วยท่าร่างรำมวยวารี ที่อ่อนช้อยหลบหลีกเศษเหล็ก ที่กระเด็นมาแล้วสะบัดแส้น้ำที่ควบแน่นจากอากาศเข้าพันธนาการขาและปีกของพญาครุฑ และนี่คือปรัชญาแห่งธาตุน้ำ อ่อนสยบแข็งการรู้จักผ่อนปรนและปรับตัวไปตามสถานการณ์ คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง การปะทะยกที่ 2 พลวัตแห่งการรุก Battle Phase 2 Offensive Synergy พญาครุฑติดกับแล้ว นี่คือโอกาสทองของการรุกกลับ วาโยหายตัววูบ เร็วชนิดที่กล้องจับไม่ทัน เหลือเพียงภาพติดตาสีขาวพุ่งทะยานขึ้นฟ้าใช้มีดกริชคู่เชือดเฉือนสายลมสร้างคมมีดอากาศโจมตีจุดบอดของพญาครุฑอย่างต่อเนื่อง เร็ว คม แม่นยำ ธาตุลมคือตัวแทนของไหวพริบและความเร็วในการตัดสินใจ ในโลกที่หมุนเร็วใครคิดช้า คนนั้นแพ้ และเมื่อลมโหมกระหน่ำ ก็ถึงเวลาของไฟ อัคคีควงพลองยาวหัวมังกรเพลิง หมุนติ้วจนกลายเป็นกงล้อไฟมรณะ เขาฟาดพลังเพลิงผสานกับกระแสลมของวาโย กลายเป็นพายุไฟนรกแตกกลางเวหา แผดเผาจนเกราะเหล็กของพญาครุฑเริ่มหลอมละลาย นี่คือพลังแห่งธาตุไฟ คือความมุ่งมั่นและ passion ที่รุนแรง เมื่อไหวพริบลมผสานกับความมุ่งมั่นไฟ ความสำเร็จก็อยู่แค่เอื้อม การตื่นรู้และมหาศรเบญจธาตุ The Awakening the Climax การโจมตีประสานได้ผล กรงขังสายฟ้าเริ่มร้าว และในที่สุด เพลง วายุอัสนี ลิงสายฟ้าตื่นจากการหลับใหลแล้ว ดวงตาสีเหลืองอำพันเปล่งประกาย ความโกรธเกรี้ยวของสายฟ้ากำลังจะระเบิด แต่ลำพังสายฟ้าไม่อาจเผด็จศึกได้ วานรทั้งห้ารู้ดี พวกเขามารวมตัวกันตั้งค่ายกลเบญจธาตุพิชิตมาร ดิน น้ำ ลม ไฟ ส่งถ่ายพลังงานทั้งหมดไปที่วายุอัสนี ก่อกำเนิดเป็นมหาศรพรหมาสตร์สายฟ้าศักดิ์ขนาดมหึมาที่รวมทุกเฉดสีแห่งพลังไว้ในดอกเดียว สมดุลแห่งธรรมชาติคืออำนาจที่แท้จริง ยิงมันเลยยยไปปปป บทสรุป รุ่งอรุณแห่งความหวัง Conclusion และแล้วความมืดมิดก็ถูกชำระล้าง พญาครุฑล่าถอยไปพร้อมกับความพ่ายแพ้ ภาพวานรทั้งห้ายืนเรียงกันบนยอดเขาแสงอาทิตย์ขึ้น ดูภาพนี้สิครับ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากฮีโร่เพียงคนเดียว แต่เกิดจากความแตกต่างที่ลงตัว พวกเขามีใบหน้าเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกัน แต่เลือกใช้วิธีการและพลังที่แตกต่างกันในการปกป้องโลก เช่นเดียวกับพวกเราทุกคนครับที่ล้วนมีความถนัดที่ต่างกัน แต่ถ้าร่วมมือกันเราก็สร้างปาฏิหาริย์ได้ ศึกนี้จบลงแล้ว แต่สงครามเพิ่งจะเริ่มต้น ภัยคุกคามครั้งหน้าจะเป็นอะไร โปรดติดตามใน มหาสงครามเผ่าพันธุ์